กราบสบายดีทุกคนมาในมาวานแหอยู่สวนลูกพี่เนาะในรอบสองเดือนละหลังจากเมื่อบ้าน <laughs> เมื่อบ้าน ประมาณสองเดือน เดี๋ยวสิมาหวานแหคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนะมาชมนำกันเนาะว่าสิได้บ่ปลานี่ สิได้อยู่บ่ น่าจะหลายนะบ่ได้หวานสองเดือนนะ ไป นำมา นำมาเลย สิได้ปลาบ่สิได้ปูสิได้ปลาเยอะมื้อนี้ นกก็ห่วงลูกมันโอ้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  ใช่บ่ลูก เดี๋ยวจะเอาไปย่างนกในสมบัติ มันห่วงลูกมันจะลูกมันอยู่ไส มะพร้าวลูกพี่ก็ขายแหละ บ่ได้กินซับ มาสมมาเบิ่งนำกันพี่น้องนะ มาลุ้นเลยว่าสิได้บ่ปลานี่ ไล่นกกับพ่อเฮีย ถือว่า เงียบกริบเลย บ่ต่ำบ่เอ้ยเลย ได้อยู่บ่ ว้า บ่ถึกจักตัว บาทแรกก็บ่มานแล้ว มา ตามมา รอบนี้ต้องมาน โอ้ นี่ก็ได้ คิดยังวะ ถึกแล้วถึกแล้ว โอ้โห เรือเรือเรือโอ้ปลายังไง โอ้อู้อู้อู้ อู้อู้ อู้ให้ขาดกระคักก่อน โอ้ ปลายังเลย โอ้ โอ้ ดินแห้งแท้ด็อกเตอร์ โอ้ ตัว อืมเริ่มไงละ ปลาบึก เอาไปเฮ็ดจังได้กินมา เออ ปลาบึก อ๋อ โอ้ย ไงดีทุกคนเลย อวดอวดปล่อยปล่อย ปลาห่วงห้ามลูกพี่ได้ไหนได้บ่ให้กินเลย ไปฮะ โอ้บัตรแรกบัตรช่องเนาะ บัตรช่องก็เจอเลย เอาว่าเจระเม็ด ยัง เจระเม็ดปลาเจระเม็ด เดี๋ยวหัวมันเห็นยัง เอาอะ เอาเห็นยัง อืมเอาเลย ยังมีตัวใหญ่กว่านี้อีก นี่ยังไม่ใหญ่ปานใด ปล่อย ปล่อยนะ กูเอาในในไงรอกกว่านั้นจะใหญ่ในสวนแล้วมั้ง โอ้ บุกพึ่งว่ะ เจอปลาปากไงนี่เป็นไง น้ำบก ไปใส่ปลา ไปสิไปใส่ โอ้ยนกนี่ก็นก เดี๋ยวมึง เดี๋ยวมึงเจอ มันทายให้อยู่บ่ บ่ได้จักตัว ยังบ่ถึกเลย เงียบกริบเลย ไปอยู่ไสหมดวะ โอ้ ขับปากบ่เป็น โอ้ป่าโอ้ไปทางพุ่นว่ะ ตั้งลำ ไปเลย ตัวหน่อยเถอะวะ มีนะว่าตัวใหญ่ ไป บ่ได้กินเลยท่านผู้ชม อยู่ใส่ว่าเบิ่ง โอ้บ่ทันมันวะ อันนี้ใหญ่ไปใส่หมดว่า คางดำปล่อยมากินไง เว้ยบ่ได้ซ้ำ นี่ไรพี่น้องเนี่ย บ่ได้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  บ่ได้กินบ่ได้กิน เบิ่งทรงแล้วมื้อนี้ มื้อนี้วันอาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อ โอ้แห่ก็ได้ บ่พึงจักปีเลย ถือไปยังวะ เจลเม็ดบ่ เนี่ย เจลเม็ดแน่ๆหาดอก ผมทราบ ไงล่ะ รถก็ดิ ปลา โอ้บ่ทันมันว่ะ หวานจนที่สุดบ่อเลยเด้อนี่ ปลายังอีกวะ อืมกิโลเมตรอีกวะ ลายนี่กิโลเมตร อืม อ่า ตะค้างดำไปไหนละเจ้า เอา ไปแล้วทุกคน ปลาข้างดำ โอ้ ไปช้ำ เตะลง เตะลงจ้ะ โอ้แหน หญ้าเนี่ยเนาะ วานบ่คือหญ้า ใช่เดตัวใหญ่ๆเนาะ ปลาบึก เอาไปให้เขา จักไปอยู่ไส นี่ท่อนั่นบ่ มันตื้นแน่นี่ละ เออ ปลายังวะทุกคน บินไปบ้าง มันบิน แบบแบบ นาย ปลากิแลบแล้ว เอาวะ ไม่น่าแล้วจะ เนี่ย ปล่อยเป็น ปล่อยกันละ เอาไงกัน ทอด เอาไปให้เขา เอาไปให้มัน เอาไปให้เขานัดให้ เอาพวกมาเขามากินทอด อู้ ออกว่ะปลายังวะ จุรเลย อืมปลานี่อีกละ ปลาหรือปลานี่ สำคัญกับเมื่อกี้นี่เห็นเลย ตัวใหญ่ชุดยังบ่เห็น ตัวใหญ่ชุดกว่าหมู จะไปอยู่ใส่ เอาปลานี่ว่าไปให้เจ๊ <laughs> ตัวใหญ่เจ๊บอก เอามาแล้วตัวใหญ่เนี่ย โอ้ ปลานี่ดังกรอดกรอด ตะยานอันนี้ เงียงมัน ตะยานเงียง ไปไป ไปเลย โอ้โห ไม่เจอเนาะปลากิแหลกเนาะ โอ้ อืมถึกนะฮะ ไปทอดกอดซะว่าโอ้ เป็นมายาเลย หน่อยใหญ่เนาะ เม็ดละลาย น้อยหรือน้อย โอ้ยใหญ่เลยน้อง